Thailand and Algeria.
มันก็ต่อ เลยครับในรูปแบบของ
Let's give it up for Younes
มวยไทยครับ
Salmi from Algeria!
คู่นี้ไทยกับแอลจีเรียครับพิกัดหกสิบกิโลกรัม
ขึ้นมาก่อนเลยครับ ไอ้หนูดาวรุ่งวัยละอ่อน ครับ
sixteen years of age with a record of twenty fights and fifteen
โอ้ สิบหกปีเท่านั้นเองครับ
ดาวรุ่งจอมฟิตนะครับ ทนได้ทุกสถานการณ์อาวุธหนักหน่วงครับ
ก็ มีทั้งสองสัญชาติครับทั้งฝรั่งเศสและก็อัลจีเรียครับยูเนสซอสมี่ครับ
และสำหรับคู่ต่อสู้ของเขาครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเพชรเพชรบัญชาจากสุพรรณบุรี
ของดีเมืองสุพรรณครับไม่ใช่สาลี่ครับแต่นี่คือคนนี้ครับเพชรเพชรบัญชาครับหนุ่มจากสุพรรณบุรี วัยยี่สิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร
At twenty-nine years of age, with a record of eighty-three fights and sixty-one wins.
ถือว่า เป็นจอมเก๋าอีกคน หนึ่งเลยครับ อาวุธดีประสบการณ์เยอะครับรายนี้
นี่นะฮะใจสู้บูเต็มพิกัดครับสำหรับนักชกคนนี้ประสบการณ์
แล้วก็ หมัดหนักมากๆครับเพชรครับ
ไม่ต้องพูดถึงเพียบครับ กล้าแลกกล้าชนหมัดเท้าเข่าศอกครบเครื่องครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งครับ ก่อนโควิดครับ แกเคยต่อยน็อกนี่สี่ห้าไฟต์ติดอะครับ
และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับได้แก่คุณสิริชัยอินเอียด
พลังหมัดไม่ธรรมดาครับเทียบสัดส่วนครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองน้ำหนักหกสิบกิโลกรัม อายุครับ สิบสามปีครับ ตรงนี้แหละครับปัจจัยสำคัญครับเก๋ากับสดครับ
แหมไม่ทราบว่าโยเนสจะเรียกคุณอาหรือเปล่านะครับ แต่ดูแล้วได้ลอยเลยครับโยเนสซามี่ แต่เรื่องของความหนักอาวุธนี่อยู่ที่เพชรเพชรบัญชาแน่นอนครับ
ก็เป็นหนุ่มสุพรรณครับที่ไปหากินอยู่ที่ปักใต้ครับปักหลักอยู่ที่สมุยครับเพชร
โอ้โหไต่สูงครับโยเนส
อ้าวแม่น้องไม่เกรงใจพี่เลยครับ
อ่าแล้วพี่ว่ายังไงดี ยกกาสูงๆเลยครับเพชรเพชรบัญชา
โอ้โหสูงมากครับ
ต้องระวังแข้งขวาแล้วครับดีดเร็วดีดแรงครับ
แม่เตะหลุดครับยูเนสโซสมี่ โอ้โห
โอ้โห โอ้โหได้ยินเหมือนกันใช่ไหมครับ
เสียงดัง
เสียงดังปั๊บครับ
โอ้โหเสียงดังฟังชัดครับ โอ้ยูเนสโซมี่นี่กัดฟันกรอดครับเก็บอาการ อ่ะสับล่างครับให้พะวงก่อนครับเพชร
ก็ถือเอาความสดเข้าลุยเลยเลยครับยูเนสซามี่ครับ
ก็ถ้าพูดง่ายๆก็ใช้ร่างกายเลยล่ะครับปะทะ
ต่อยคู่กันนะครับโอ้โหจังหวะดึงตัวนี่เสียวเลยครับ ดึงไม่พ้นเนี่ยมันมีสิทธิ์โดนปลายคางเลยนะครับเพชร หัวไปที่บริเวณพับนอกฟัน โอ้โหวันนี้น้องไม่เกรงใจพี่เลยครับ
แล้วก็เพชรนี่เป็นนักมวยที่ มีคุณลักษณะอีกอย่างครับแตกง่ายครับโอ้หน้าแกนี่แบบหน้าบางมากครับ ไม่กล้ายืมเงินใครอะครับ
แม่อย่างนี้ซ้อนมอเตอร์ไซค์นี่ลมปะทะนี่มีสิทธิ์ปริครับเพชรเพชรบัญชาว่ากันอย่างนั้น หุกซ้ายครับยังไม่เข้า อือหือ
อ่า โอยูเนสซามีทำได้ดีครับโอ้โห แหม่แต่ <laughs> เก๋าครับ
โอ้โหได้ทีนี่แกควบเอาควบเอาเลยนะครับยูเนส ต่อยซ้ายลำตัว ยังไม่มีอะไรครับ อือหืองัดศอก โอ้โหอาวุธหลากหลายครับเอากดขวาเข้าไปครับเพชร ล็อกมาอ้าวเหวี่ยงล้มลงไปครับไม่มีแต้มแต่ว่ามีผลต่อจิตใจครับ
โอ้โห หน้าตาดูแบบ ไม่ค่อยมั่นใจครับยูเนสครับ จากช่วงแรกๆครับ
แต่ก็สู้สุดใจครับยูเนสซามี่ ข้อสำคัญครับอย่าฟอนะครับ
อ่าตอนนี้เพชรทนอาวุธได้แล้วครับอ้าว ดูใต้ตาขวาเพชรครับ แหมยังไม่แตกครับแค่ตุยๆครับ
สัญญาณเตือนมาแล้วครับโอ้โห มาแล้วครับบัตรชุดครับ แม่อย่าไปเล่นอย่าไปลองของกับน้องครับน้องเขามีดีแน่ ผ่านยกแรกครับ โอ้โหตัวแค่นี้แต่ว่าฝีมือนี่เกินตัวครับยูเนสซามี่
นี่ครับเพชรเพชรบัญชาครับหนุ่มจากสุพรรณครับส่วนนี้ หนุ่มจากแอลจีเรียครับลูกครึ่งแอลจีเรียฝรั่งเศสโอ้โห พัดดอกไม้ครับ ดูอีกมุมครับ โอ้หัวสะบัดเลยครับเพชรเพชรบัญชา
โอ้ปลุกเสือหลับให้ตื่นเลยครับลูกนี้ครับนี่ตุ้ยลำตัวครับ ดีว่าเกรงท้องรับไว้ ไม่ตกใจนะครับยูเนสซามี่ เวลาเจอการบุกของเพชรเพชรบัญชา โอ้โหก้าวเสียบครับแล้วก็โดนเตะตัดล้ม ลุยกันต่อครับยกที่สอง
อ่าครับ อ่าครับเพชรน่าจะเดินเต็มสูบแล้วครับ โอ้ยูเนสยังดักบนเตะออกแข้งอยู่ครับอ่าเพชร จะทำยังไงครับวงในหรือวงนอก
โอ้โหสอกฟันไม่โดน ยูเนสโอ้โหแข้งซ้าย
โอ้ทำได้ดีครับ
เพชรนี่ก็เดินติดเลยละครับ เอามีศอกครับ โอ้เสียวไส้ครับเสียวไส้จริงๆครับ
อ้าว อ้าว แม่ทำไมมัน อ้าวยูเนส อย่าฟอครับ ทำได้ต้องทำครับ
แหมกลัวพี่หรือเปล่าวันนี้กลัวพี่หรือเปล่าล็อกมาตี วงในว่าอือหือ ต่างคนต่างโดนต่างคนต่างแทงครับ
แม่ เอาละครับ เพชรน่าจะทนน้ำหนักอาวุธของยูเนสได้แล้วครับ แม่ยังมีลูกเหลี่ยมตัวมาช่วยครับเดินต่อครับเพชร
เดินลุกไล่เป็นการใหญ่เลยครับกดหมัดขวารัดมาตี โอ้โหจะหนีไปทางไหนครับโดนเหวี่ยงเททิ้งลงไปอีก
อ้าว โอ้โหชักก้นหนัก
กดหนักแล้วครับแหม
<laughs> อ้าวลำตัวครับสายลำตัว
อ้าวโอ้โหไปเลยครับ
ต้องนับ
หายใจไม่ทันครับ
ต้องนับเลยครับกรรมการ
โอ้ยืนเท้าสะเอวหอบแฮกแฮกแฮกเลย
ขณะที่เพชรนี่ แหมเตรียมควบเข้ามาแล้วครับ
โอ้โหเวลานี้เหลือเฟือครับอีกครึ่งยกครับต่อยซ้ายลำตัวทนไหวไหม
โอ้ยเข่า
ไปเลยครับโอ้โห หมัดยังพอทนได้ครับเข่านี่มันกระทุ้งเข้าไป จบครับ
โอ้โห แม่ สมคำร่ำลือครับเพชรเพชรบัญชาครับ
หายใจไม่ทันเลยครับอยู่ในซามี่
โอ้ขณะที่อยู่ในซอมี่ครับอายุแค่สิบหกปีครับ เส้นทางอีกยาวไกลครับ
ดูไฮไลท์ครับ โอ้โหหมัดขวา คือหมัดเนี่ยไม่เท่าไหร่เลยครับหมัดเนี่ยมันเติมเต็มครับแต่นี่ครับที่โดนแล้วมีอาการก็คือลำตัวครับ โดนลำตัวไปนี่พังงะไปติดเชือกครับและนอกนั้นก็แหมเติมเต็มครับ
และนี่ครับ โอ้โหมาปิดเกมด้วยเข่าครับโอ้โหดูยูเนสซอสมี่ครับ โอ้ยท้องไส้ปั่นป่วนไปหมดเลยครับตับไตไส้พุงไหลไปรวมกันหมดเลยครับ โอ้ยสุดจะทนจริงๆครับ นับเป็นร้อยก็ไม่รู้จะลุกหรือเปล่าครับ ยูเนสซอสมี่ ออกมาก็มาขอโทษน้องครับเพชรเพชรบัญชา ครับ
And your winner by way of knockout, the red corner.
แล้วก็เป็นหนุ่มสุพรรณครับเพชรเพชรบัญชาครับชนะ Knockout ไปในยกที่สองครับสะใจจริงๆครับ